ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้
ฉันมันแค่วายร้าย
นี่นะคะก็จะมาเป็นขั้นตอนนะคะสำหรับในการขึ้นสินค้าจากโรงงานค่ะ และจะเป็นบรรยากาศโดยรอบในโรงงานของเรานะคะ
มันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้งยอมเป็นวายร้ายแค่เพียงได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้อง
และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับในการลงสินค้าหน้าหน่วยงานให้กับลูกค้านะคะ
ฉันมันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้
และนี่จะเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับนะคะการลงสินค้าอยู่หน้าหน่วยงานให้กับลูกค้าในบางส่วนนะคะ ที่เราขออนุญาตหยิบยกมาฝากให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันต่อไปนี้ค่ะ
ฉันมันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้งยอมเป็นวายร้ายแค่เพียงได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้องตายก็มันเป็นแค่นิยายจบแล้วสำหรับวายร้ายอย่างฉัน Yeah ผมคือ Darth Vader คุณคือ Skywalker ผมคือ Stormtrooper คุณคือ Rebellions เส้นทางของเราไม่มีวันมาประจบกันเหมือนกับสายน้ำที่ไม่มีวันย้อนฉันมันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้น
สุดท้ายนี้สาก็ขอฝากอิฐแดงนิษาไว้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ